สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โหสูบน้ำอีกแล้วนะฮะ เครื่องตัดหญ้า Honda GX 50ทำไมเป็นเครื่องสูบน้ำซะงั้น UMK 450นะฮะ เขาเอาไว้สูบน้ำกันหรือจะเอาไว้ตัดหญ้านะฮะ เข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็ตัวนี้นะฮะ Honda GX 50นะฮะ UMK 450T นะฮะ เห็นนะ แท้ๆเลยนะฮะ UMK 450T นะฮะ ก้านแท้นะฮะ แท้ทุกอย่างนะฮะ เราเล่นของแท้นะฮะ เอามาทรมานนะฮะ <laughs> ติดหอยโข่งสูบน้ำนะฮะ นครสวรรค์นะฮะ ภาคกลาง แรงมากนะฮะ ปีนี้ปี65นะฮะ สูบน้ำนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดา แจ็คสไปรัลนะฮะ ไม่ใช่แจ็คเปเซลนะ <laughs> แจ็คสไปรัล แหมถ้าแจ็คเปเซลเนี่ย คุยถึงเขาไม่ได้นะฮะ หามเหลือเกิน แจ็คสไปรัลนะฮะ ต้องมีเชือกนะฮะ เขามีเวกเตอร์เขามีเวกเตอร์นะฮะ เส้นแรงอยู่กับตัวตลอดเวลานะฮะ แจ็คสไปรัล คืออยู่กับน้ำต้องมีเชือกนะฮะ วันนี้ก็ ตรวจเช็คนะฮะ อย่างแรกคือน้ำมันเครื่องนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เปิดดูน้ำมันเครื่องก่อนมีไหมนะฮะ อันนี้ผมใส่กุญแจไว้นะฮะ กันเด็กมาเล่นนะฮะ เดี๋ยวเปิด เสร็จแล้วหาที่ปิดไม่ได้นะฮะ ก็เลยใส่กุญแจไว้ อันนี้เช็คน้ำมันเครื่องแล้วนะฮะ มีนะฮะ ต่อไปนะฮะ น้ำมันเบนซินนะฮะ แก๊สโซฮอล์95เพียวๆนะฮะ นี่แบ่งไว้แล้วนะ อันนี้แบ่งไว้ยังไม่ถึงลิตรนะฮะ เติมเข้าไป Honda GX 50ตะแคงนิดนึงนะฮะ เช็คน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันนะฮะ ประมาณนี้ โอ้น้ำมันแพงเหลือเกิน2 ลิตร100โอ้ เหลือที่หายใจไว้นิดนึงนะฮะ เหลือช่องอากาศไว้ประมาณนี้ เห็นนะฮะ เดี๋ยวเติมให้หมดล่ะ มีช่องอากาศให้เขาบ้างนะฮะ ของเหลวไหลกับของไหลนะฮะ ต้องแบ่งกันบ้างแหมจะเหลวไหลอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องมีของไหลด้วย <laughs> ก็ เดี๋ยว ผมจะไปติดตั้งเครื่องนะฮะ ก็ลุยกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเลยดีกว่า เวลาจับก็จับตรงช่วงนี้นะฮะ นี่นะ เดินไปพร้อมกันเลยดีกว่า ของเรามันแน่อยู่แล้วโอ้โห เครื่องจักรยาสูบน้ำซะงั้น <laughs> แรงจัดนะฮะ โอ้แบงค์พัน10 ใบ อุ้ยมีอินทผลัมด้วย บาฮีหรือเปล่า โอ้ยมีอินทผลัมด้วย ซื้อมาจากลาซาด้านะฮะ ซื้อมาทานแล้วก็ เอามาปลูกนะฮะคุณแม่เอามาปลูก นี่ โอ้ยภาคกลางปีที่แล้วสูบน้ำน้ำท่วมนะฮะ ปีนี้สูบน้ำแล้งนะฮะโอ้ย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  นี่เรียบร้อย นี่เห็นไหมฮะ ก็เดิน ประมาณนี้นะฮะ ก็คือเรามาถึงปุ๊บไม่พูดทำเพลงนะฮะ มาถึงก็เชือกมัดก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยว เชือกยัง ต้องเสียบสายก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง จุดเดิมอีกแล้วมั้งเนี่ย หาที่ตั้งได้หรือเปล่า กล้องตกน้ำซะงั้น <laughs> ท่านอธิบาย ชอบเหลือเกินอธิบายจนกล้องตกน้ำนะฮะ ซะงั้น เดี๋ยวซูมอยู่ไหน เอาซูมออกก่อน เห็นไหมครับ ได้แล้วปั๊บ เดี๋ยวหาจุดตั้งดีๆกันนะฮะ ปั๊บ ลุยนะฮะ ใช้น้ำบ่อน้อยนะฮะ อันนี้ไม่ได้อุบาทนะฮะ อันนี้เรื่องจริงนะฮะไม่ได้ติดสแตมป์นะฮะ ใช้น้ำบ่อน้อยเข้าช่วยนะฮะ ไม่ได้ติดอากรสแตมป์นะฮะ วาบเข้าไป ไม่ได้ใช้เข็มขัดรัดนะฮะ ตรงนี้ เป็นความชอบส่วนตัวนะฮะ ไม่ชอบใช้เข็มขัดรัดนะฮะ เพราะว่าถ้ามัน สายห่างจริงๆมันก็ต้องหลุดนะฮะ ดีกว่าคาดไหมดีกว่าข้อเหวี่ยงขาดนะฮะ ติดตั้งนะฮะ ฟาบ เอาให้ เชือกนะฮะ เตรียมพร้อมเดี๋ยว ขอดูกล้องก่อน แหม ถ่ายดิบดีนะฮะ กล้องไม่ดูเลย โอ้ย แรงจริงๆภาคไหนตกบ้างเนี่ยคอมเมนต์หน่อยเร็ว นี่นะฮะ ประมาณนี้ ต่อไปก็ผูกเชือก ภาคไหนฝนตกคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอ้ยท่านอธิบายจะแย่อยู่แล้ว อธิบายจนเหงือกแห้ง น้ำแล้ง ฝนก็ไม่ตก อันนี้เอาเชือกมามัดกับ ไม้ไผ่นะฮะ ตรงนี้คงไม่สาธิตนะฮะ เพราะขยับกล้องไม่ได้ <laughs> ขยับกล้องได้แค่ทีเดียวนะฮะ ตรงนี้ ให้บอกไว้ก่อนนะฮะ ขยับกล้องได้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็ตัวล็อกคันเร่งนะฮะเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็น สายล็อกคันเร่ง นี่นะฮะเชือกมัด ฟางนะฮะฟางบ้าห่อฟางนั่นแหละ เชือกมัดฟางอ่ะ เชือกปอเทืองป่ะไม่ใช่ นี่ เตรียมไว้นะฮะ ค่อมไว้หน่วมๆนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีล็อกไกลถึงมีล็อกไกลมันก็ ไม่ได้เกี่ยวนะฮะ เพราะว่าเราจะเอาความเร่งเท่าไหร่เราไม่รู้นะฮะ เราต้องใช้เชือกนี่แหละดีที่สุด ต่อไปนะฮะ ดึงสตาร์ทฟรี10 ครั้งนะฮะ เพื่อเรียกน้ำมันเครื่อง นะฮะในห้องแข้งเครื่องนะฮะ เรียกน้ำมันเครื่องขึ้นมาก่อนนะฮะ ถือน้ำมันเครื่องในห้องแข้งเนี่ย เขานอนอยู่นะฮะเพราะว่าเครื่องมันพักไปนาน นะฮะ เขานอนอยู่ใน ห้องแข้งของน้ำมันเครื่อง คือห้องแข้งน้ำมันเครื่องกับข้อเหวี่ยงอยู่คนละห้องนะ ฮะเขาจะสร้างแรงดัน นะฮะประมาณนั้น ดึงฟรี10 ครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมสาธิตนะฮะพยายามให้ท่านผู้ชมเห็น ผมจะ <laughs> ปกติผมจะหันหลังให้กล้องนะฮะเพราะว่ามันจะดึงท่าถนัดอันนี้สาธิตนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น้ำมันเครื่องขึ้นไปแล้วนะฮะ ขึ้นไปฝาวาล์วหล่อเลี้ยงกระเดื่องกดวาล์วกลไกวาล์วเปิดสวิตช์ นะ แล้วก็สตาร์ท เรียบร้อยนะฮะ วอร์มเครื่องไว้5 นาทีนะฮะ ประมาณนั้น เดี๋ยวพา วอร์มเครื่องไว้ก่อนนะฮะ ประมาณ 3-5 นาทีนะฮะ ให้เป็นอุณหภูมิทำงานนะฮะอุณหภูมิทำงาน นะ เดี๋ยวพาเที่ยวก่อนนะฮะ รออุณหภูมิทำงานนะฮะ นี่นะเชือก มัดกันแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ทำขั้นบันไดนะฮะ เดี๋ยว อ้าว นี่ เดี๋ยวลดต้น กล้วยหอมทองนะฮะ แล้วก็สต็อกน้ำไว้ตามโอ่งมังกรนะฮะ โอ่งแดงใหญ่นะฮะ แล้วก็ลดพริก ตรงนู้นนะฮะมะขาม ยักษ์นะฮะมะขามฝักยักษ์ อันนี้ อะไรอ่ะ ผักหวานป่านะฮะผักหวานป่าแท้ๆ นี่ พริกไม่ไหวแล้วนะฮะ เหี่ยวหมดเลยนะฮะภาคกลางนครสวรรค์นะฮะ โอ้ยแรงนะฮะ แรงสวดสวดนะฮะ โอ้โห วอร์มเครื่องเรียบร้อยนะฮะ แหมใช้คุ้มจริงๆ เครื่องตัดหญ้าสูบน้ำนะฮะ แบงค์พัน10 ใบนะฮะ จ่ายไปแล้วทำได้ทุกอย่าง <laughs> all in one นะ อเลยนะ ไม่ใช่ทรีนะฮะ all in one ทุกอย่างนะฮะ กล้องตกน้ำนี่ โอ้โหดังเลยนะฮะ กล้องตกน้ำเนี่ย เร่งนะฮะ เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ วอร์มเครื่องไป5 นาทีแล้วนะ เรียบร้อย น้ำโอ้โหอย่างแรงเลย ไปถึงไหนนู่น ออกนู่นนะฮะ เดี๋ยวต้องดู กำลังน้ำก่อนนะฮะ คือถ้าแรงไปก็ไม่ดีนะครับ เบาไปก็ไม่ดี ถือว่าโอเคนะ ฮะ แล้วเดี๋ยวผม timelapse นะฮะยาวๆไป เดี๋ยวผมจะเอาน้ำสต็อกโอ่งก่อนนะฮะ timelapse นะฮะ ก็แรงเกินไปนะฮะเดี๋ยวผมไปลดนิดนึงนะฮะ ก็พยายาม จัดสรรพื้นที่ให้พอเหมาะ แล้วก็ให้ได้งานนะฮะ แต่ถือว่ามันน้อยนะ กินกำลังคาร์ดอ่ะต้องแรงอีกนี้กว่านี้อีกนิดนึงนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง <laughs> คลิปใหม่ๆอธิบายกันเห็นๆนะฮะ ปฏิบัติกันให้เห็นๆกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ บ้าหอบฟางซะแล้วเราพลิกต่อท้ายนะฮะ ก็ อย่าได้มั่นใจนะฮะ ว่าจะไม่มีขยะ ไม่มีเศษสวะนะฮะ โดนเขาเต็มๆนะฮะเมื่อกี้ที่เปิดออกมา เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวอุ้ยล่วงไปแล้ว เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ เห็นขยะอันนั้นไหมฮะ อันนั้นคือซองกาแฟนะ <laughs> เข้าไปในหอยโข่งนะฮะ ถ้ามีเวลาก็หาผ้าเขียวนะฮะ ครอบไว้ ผ้าสีน้ำเงินน่ะสีฟ้าๆน่ะตะข่ายสีฟ้าๆน่ะครอบไว้นะฮะ ใจจริงๆก็จะทำ โครงเหล็กตะข่ายครอบนะ โครงเหล็กตะข่ายฟ้าครอบนะ แต่ตัวนี้ยังไม่ว่าง <laughs> โอ้ยโดนเต็มๆนะ ซองไอ้อะไรอะเดี๋ยว อะไรเข้าไปตันอีกนะ โอ้ย เพื่อท่านผู้ชม ก็มีแต่ซอง ไอ้ กาแฟนะเข้าไปตัน พอดีรีบๆซะด้วย กะจะทำคลิปอยู่แล้วเชียว นะฮะ นี่ ซองกาแฟเข้าไปปั่นด้วยนะฮะ หน่วงเครื่องเข้าไปอีก ทีแรกเราก็ว่าเครื่องเราวิววิวนี่ <laughs> นี่แหละตัวการสำคัญนะ <laughs> ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว แหมมาโยนชมเลยสิ เศษสวะ ยี่ห้อดังซะด้วย เข้าไปตันได้นะ <laughs> นี่แหละปัญหานะฮะ ครั้งต่อไปก็ตัดสินใจนะฮะ ทำเหล็กครอบนะฮะ แล้วตะข่ายใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ เปลืองน้ำมันโดยใช้เหตุ น้ำมันยิ่งแพงอยู่ด้วย น้ำมันที่เติมไปตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ ตอนนี้เหลือๆนะฮะ เห็นไหมฮะ เหลือๆนะฮะ โอ้ของเขาประหยัดน้ำมันนะฮะ นี่เหลือๆเห็นนะ นี่ นี่ โอ้ของเขาประหยัดน้ำมันนะฮะ